อ่าสวัสดีครับผมก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปนี้จะพามา ตรวจสอบ submerse นะครับผมอาการไฟไม่เข้านะครับรุ่นนี้เลยก็คือดันเบรกเกอร์แล้ว ไฟไม่เข้านะครับ ก็สิ่งแรกที่เราจะวัดก็คือวัดต้นทางกับปลายทางนะครับผมว่ามีหรือเปล่า เอามิเตอร์มาวัดนะ ก็แผงก็เป็น mono half cell นะครับตัวนี้สามแผงก็ submerse เป็น submerse ของ Henduro เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวนี้ สายเข้ามาเราก็จะวัดสายเข้ามาก่อนนะครับ ว่ามีไฟหรือเปล่าถ้าไม่มีไฟเราไปวัดที่ขั้ว เอ็ม ซี โฟร์ ต่อนะครับผมอ่าเป็นเส้นบนนะครับผมไฟเข้าตัวนี้สามแผงก็อยู่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับไฟที่มาก็จะวัดได้ประมาณนี้ ลองวัดดูบวกลบ ตามสีเลยเนี่ยบวกลบ อ่าอันนี้ก็เป็นผู้ช่วยนะครับ
บวกลบอันนี้
อืมข้างบน
สีแดงลบเหรอ
สีแดงบวกครับ สีดำลบ ฝึกงานครับ มิเตอร์ตั้งไว้ก็ได้ บอกว่าอะไรเมื่อกี้
<laughs>
จิ้มไป
ต่อใหม่เด้อ
อ่านี่นะครับผมเห็นไหมครับ โวลต์อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าโวลต์แสดงว่าต้นทางมีไฟมาอ่าคราวนี้วัดปลายทางท้ายมิเตอร์ อ่าเรามาวัดท้ายมิเตอร์ อ่าแล้วก็ดันเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับโวลต์ไม่มา ก็คือขาดระหว่างเบรกเกอร์นะครับตัวนี้ ก็ส่วนตัวบนถ้าเราวัดแล้วไม่มีไฟมานะครับผมให้เราไปถอดปลดพวก เอ็ม ซี โฟร์ นะครับผมแล้ววัดเลยว่าตรงไหนมันหลวมหรือเปล่าหรือมันละลายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็คือตัวนี้เบรกเกอร์ไม่ทำงานนะครับเบรกเกอร์มันละอ่าคราวนี้วัด ระหว่างสองขั้วนี้
ไป
บวกบวกบนล่าง
บวกบวก
อืมบนล่าง อ่าฝั่งนี้ไม่เสียนะครับผมอ่ะอีกฝั่งหนึ่ง
ถูกไหมเนี่ย
อืมงั้นได้เลย อ่านี่นะครับผมก็จะเป็นเบรกเกอร์ฝั่งขั้วลบนะครับผมมีปัญหาอ่าเอาออกมาเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเบรกเกอร์ออกนะครับผมก็ขั้นตอนการเปลี่ยนเบรกเกอร์ก็คือ ปลดพวกน็อตพวกนี้ออกนะครับผมแล้วก็ใส่กลับตำแหน่งเดิมนะครับเดี๋ยวรอเปลี่ยนเบรกเกอร์เสร็จก่อนเดี๋ยวมาถ่ายต่อเลยเหรอ อ่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะผมว่าเบรกเกอร์ที่มันเสีย เพราะอะไรนะครับผมหนึ่งนะครับมดอันนี้ปัจจัยน้อยนะครับมดเข้านะครับตัวนี้ถ้าเราดันขึ้นดันลงบ่อยๆมันก็จะติดคืนนะครับผมถ้าเป็นมด แต่ในกรณีที่เสียแบบนี้คือเราเปิดปิดเบรกเกอร์บ่อยๆมีการ spark ของหน้า contact นะครับผมทำให้มันสึกหน้าสัมผัสที่มันไปเตะกันนะครับช่วงที่เราเปิด กับช่วงที่เราปิดก็จะมีปัญหาตอนช่วงที่เราปิดนะครับผมที่มันจะเกิดการ spark เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ตัวนี้จะเป็นสายบวกลบที่มาจากแผงนะครับ ก็ช่วงที่เราเปิดสังเกตนะครับ มันจะแทบจะไม่มีประกายไฟเนี่ย แต่ช่วงที่เราปิดสวิตช์นะครับ แบบเนี้ยครับ เปิด ปิดเนี่ยช่วงที่มัน spark แบบนี้นะครับ อันเนี้ยทำให้หน้า contact มันละลายนะครับผม มันทำให้เบรกเกอร์เรามันไม่ทน แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เป็น เอ ซี พวกการ spark แบบนี้จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม จะมีปัญหากับระบบที่เป็น ดี ซี หรือไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะทำให้เบรกเกอร์มีปัญหา เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยน เบรกเกอร์นะครับผม แล้วก็ลองให้ดู มาดูอีกหนึ่งปัญหานะครับผม ที่เจอกันบ่อยๆนะครับผม พวกอาการบอร์ดไหม้บอร์ดช็อตนะครับ อันนี้ก็คือใส่เบรกเกอร์ อ่า เครื่องทำงานแล้วนะครับผม ตอนนี้น้ำไหลแล้วใช้งานได้นะครับ ลึกขึ้นรอบ กระแสอะไรมาครบปกตินะครับผม เนี่ย โวลต์แปดสิบแปดโวลต์นะครับ ไม่มีแดด แอมป์อยู่ที่ สองจุดสอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ วัตต์ รอบ สองพัน กว่า ก็กำลังจะประกอบก็เจออีกตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็น ปัญหาพวกบอร์ดไหม้บอร์ดช็อตนะครับผมที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับ น้ำไหล นู่นทางนู้น โอเค เดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ ก็คือ ตัวเวอร์ชั่นเก่าๆนะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ ตัวเนี้ยเขาไม่ได้อุดมาให้นะครับ มันไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ ตัวยาง ตัวยางตัวเนี้ยนะครับผม เป็นยางกันกันฝุ่นกันน้ำนะครับ เขาจะอุดรูมาให้เลย ถ้าเป็นพวกรุ่นใหม่ๆนะครับผม แต่ตัวรุ่นเก่าๆไม่มีนะครับผม เราต้องหาอะไรมาอุดนะครับ เพราะว่าพวกเนี้ยจิ้งจกจะชอบเข้าไป จิ้งจกมดความชื้นนะครับผม เข้าไปทำให้บอร์ดช็อตไหม้ ครับ ปัญหาหลักที่เจอบ่อยๆ ที่ซ่อมบ่อยๆนะครับผมก็คือบอร์ดไหม้ บางบอร์ดนี่ไหม้จนซ่อมไม่ได้เลย ก็วิธีผมก็คือตัดสายไฟนี่แหละครับผมมาใส่ ใส่เข้าไปนะครับ เพื่ออุดรูนะครับผมไม่ให้มดมันเข้า ไม่ให้จิ้งจกมันเข้า สำคัญที่สุดคือจิ้งจกนะครับผมอันตรายมาก อ่าเราก็ใส่เข้าไปอุดแล้วก็ปิดฝาคืนนะครับ แบบนี้นะครับผมก็คืออุดไว้เลยไม่ให้เข้านะครับ ก็ปิดฝา ประกอบน็อตหกเหลี่ยมเข้าคืน นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็สวัสดีครับ